接着要进入到下一个阶段，下一个阶段想问他们有没有想要换顺序？ผ่านไปข้อแรกแล้วรู้สึกว่าอยากจะแบบสลับกัน
Smile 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 อ่า
อ่า
อ่า wink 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 อ่า
好了好了，有哈有哈有哈，有满足到大家这个简易版的微笑猪颈肉。
可爱可爱
好的，那希望九位呢在澳门คืนดูสักหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห
我们来看一下他能不能在澳门重现这个ยิ้มคอหมูย่าง呢？来看一下，看一下。
อ่า อ่า <laughs> โอเคยิ้มคอหมูย่างก็คือแบบว่ายิ้มไปแล้วก็เขาเรียกอะไรอะวิงตาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวนับให้ครับหนึ่งสองสามติ๊ก
อ่าผมว่าผมทำไม่น่ารักแล้วเพราะว่า
อ๋อ
มันเป็นผมเคยทำไปแล้ว ผมว่าคนที่ทำน่ารักเนี่ยก็คือเจมีไนน์
อ๋อ 哦，他说他现在做已经没有到那么可爱，因为他已经做过了嘛。那他觉得做起来会最可爱的是เจมีไนน์。我们来看一下เจมีไนน์可不可以做一下
เออ อะไรโล่โล่นะครับโล่
猪颈肉。
จูจิงโร่
จู โร่
เนี่ยจูจิงโร่
ผมชอบกินคอหมูย่างผมไม่ชอบยิ้มคอหมูย่าง
อ่า
啊，他说我喜欢吃猪颈肉，但我没有喜欢做这个微笑猪颈肉。哎，
โอเค
มัน too cute
เออ
哦，too cute，
เอ อ
เออ
哦，但是大家想不想看他 cute 一下？想，
อ่า
แฟนๆเขาอยากดูว่าเจ
ช่าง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 
มีไนน์
อ่าเอออีก
ยังไงนะ
อ่า smile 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 อ่า
อ่ะ
and wink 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 อ่า
好了好了。有哈有哈有哈，有满足到大家这个简易版的微笑猪颈肉。
可爱可爱
好的，那希望九位呢在澳门都可以留。
เอามามามา
来来来来来，他们现在交换。
อุ้ยร้องไห้ร้องไห้เลย
哇！终成眷属了，终成眷属了！哇！啊，小心小心，ระวังระวังระวังนะครับผม好啦，
ไม่หา
กูรู้ว่าไม่ไหนของมึงอ่ะ
谢谢大家，谢谢大家，太棒了，太
ผมตอบ
啊
ใครจะตอบ
เอาคุณตอบเหรอคุณรู้เหรอโอเคโอเค
อ่ะคุณตอบโอเค
โอเค
อ่ะ
งั้นกูจะจีบมึงจนกว่ามึงจะใจเต้น
No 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 ไม่ใช่
哎，
ไม่ใช่ไม่ใช่ 不是不是
สตางค์ 完全答对了。สตางค์答对了สตางค์ถูกแล้วนะ
ไม่
แล้วโฟร์จะ
ถูกแล้วนะ
โปตุ้ยโปตุ้ย
不对不对，他说不对不对啊ยังไงครับ
对对ยังไงยังไง
เออ กูจะจีบมึงจนกว่ามึงจะใจเต้น
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้เออเหรอ
เออ
ไม่เออไม่ได้
เออ
ไม่มีเออไม่มีเออ
因为呢，好
ไม่มีเออเออมีเอออยู่
啊，
เอาแบบ
因为呢，刚刚佛说，诶，刚刚สตางค์没有说他没有先说大家有没有听到
ได้คุณถ้าตั้งทำอย่างนี้เออกูอ่ะจะจีบ
คุณ
啊，OK OK，让他们自己内部的有一些问题，让他们自己解决。但我觉得呢，刚
นั่นแหละครับครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละที่จะได้แบบว่าเจอกันแต่มันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่จะเจอกันแบบนี้หรอกก็คงได้เจอกันแต่ว่าคงเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้แบบว่าทำอะไรแบบนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยรู้สึก เสียดายเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ อยากขอบคุณทุกคนเลยครับทุกคนที่อยู่ที่นี่เลยครับก็ขอบคุณแฟนคลับก่อนครับ ทั้งที่ดูอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ดูอยู่ทางบ้านอะไรเงี้ย ขอบคุณที่ทำให้มาเจอ พี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยใช่ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ทำให้มาเจอแฟนคลับเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เสียดายมากๆครับก็ แต่ว่าก็ดีใจครับที่ได้มาเจอทุกคนอะไรเงี้ยก็ เราผมว่าเรามีความฝันเหมือนกันอะไรเงี้ยทั้ง9คนเลยอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้มัน ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยแล้วพอประสบความสำเร็จปุ๊บผมรู้สึกดีใจมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่า มันก็เป็นความฝันของผมเหมือนกันนะผมก็ฝันว่าอยากดีตรงนี้อะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็ แต่ละคนก็เดี๋ยวก็แยกย้ายไปแล้วอะไรเงี้ยก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นกำลังใจให้ดีกว่าให้กับทุกคนอะไรเงี้ยครับขอให้ ความฝันของแต่ละคนอะไรเงี้ยเป็นจริงอะไรเงี้ยครับถ้าฝันอะไรก็ขอให้